สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม
คนกล้า เกษตรกรนั้น พารวยด้วยสองมือเรา
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะพี่ป๋องแหมไวเหมือนกันนะ
ครับ
วันหยุดคุยกันไปคุยกันมานะ
ไว ไวนี่เพราะว่าอยากจะกลับบ้านหรือเปล่าครับ
โอ้ใจไปแล้วนะเดี๋ยวตกรถอ่ะ
<laughs> ครับ
ตกรถตกเครื่องต้องขับรถกลับไปเองอีกแล้วเหนื่อยจังเลยเนาะขับรถทางไกลก็
อยากจะกลับบ้านนะครับ ครับ ครับ ก็ต้องระวังครับช่วงนี้นะฮะก็อยู่ในช่วง7
อย่างว่านะ
วันอันตรายอยู่นะครับต้องขับรถด้วยความระมัดระวัง
นั่นน่ะสิ งั้นวันนี้ยังไม่ไปดีกว่า
ก็แนะนำนะครับบางทีอย่างที่โดยประสบการณ์ที่เห็นเนี่ยนะครับบางที
ค่ะ พี่ป๋องขับรถบ่อยไหมขึ้นเหนือเนี่ย
ท่านผู้ฟัง ก็ถ้าทั้งชีวิตตั้งแต่ การเป็นเซลล์มานี่นะครับแล้วก็มาทำงานนี่
เป็นไงคะ ก่อนจะเป็นอาจารย์ป๋องเนี่ย
20 กว่าปีมานี่ถ้านับได้เนี่ย้ก็คงประมาณ
โอ นับใหม่
2 ล้านกว่ากิโลเมตร
<laughs> โอ้นะขับเยอะนะเซลล์นี่โอ้โหต้องออกต่างจังหวัดสมัยก่อนนี้
ครับ ก็ขับเดือนละประมาณ10,000 กิโล
ค่ะเดือนละ10,000 โลเลยเหรอ
เดือนละ10,000 โลครับ
ปีนึงก็เป็นแสนๆเนาะ
ปีหนึ่ง120,000 โล
120,000 โล
10 ปี
อาจจะมีแถมกว่านั้นอีกเวลาออกไปนอกเส้นทางอาจจะมีแถมมาอีกไอ้ 10,000 โลเนี่ยเส้นทางทำงาน
20 ปี 240,000 ใช่ครับ ใช่ครับ
นอกเส้นทางทำงานว่ากันอีกทีหนึ่งนะอาจจะมีอีกเท่าตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปแวะนู่นแวะนี่นะคะ
ครับครับ ใช่ครับครับ ครับนะฮะ ก็คือเตือนนิดนึงว่าบางทีถ้าไม่มีประสบการณ์ในการขับรถทางไกล
นะ ค่ะ ค่ะต้องทำยังไง
ให้คนที่เขาถนัดขับนะครับ
คือตัวเองอ่ะอย่าไปอาสาขับ
มัน จะ อันตรายมากกว่า นะครับสังเกต
ค่ะ
ดูครับคนขับ80แช่ขวา แล้วถามดูคิดว่าไอ้คนมา100 กว่าเนี่ยครับ
ทำไงอ่ะ
นะครับมันต้องหักออกซ้าย
จะไม่มีช่อง ให้เขาแซงเขาก็แซงซ้าย
มันไม่มีถูกต้องครับ คือหรือถ้าคุณอยากขับถ้าคุณขับคิดว่าคุณขับไม่เร็วคุณอยู่ซ้ายไปเลยครับ
ค่ะ คือชิดซ้ายไปเลย
ชิดซ้ายไปเลย
เขาจะได้ไม่ต้องมาบีบแตรไล่คุณไม่ต้องมาตบไฟไล่คุณ
คือ เคยเห็นไหมบางทีพ่อแม่พี่น้องเนี่ย
ค่ะ
คือขับมาเนี่ยนะฮะเวลาขับเนี่ย ไม่ชอบที่จะส่งสัญญาณไฟซ้ายขวาเวลาออกซ้ายออกขวา
อ๋อเวลาจะแซงจะเปลี่ยนเลนจะอะไรอย่างนี้ไม่ให้สัญญาณ
จะเปลี่ยนเลนจะอะไรนี่อยากออกก็ออกครับแล้วบนทางหลวงเนี่ย
ค่ะ โอ้
มันมาด้วยความเร็วเท่านั้นครับ
เนาะ คือแต่ละคันมาบางทีเราขับเนี่ยจังหวะเราไม่ได้มองกระจกหลังตลอดเวลา
อันตรายครับ ครับ
ใช่ไหมจะแซงทีถึงจะมองปรากฏว่าระหว่างที่กำลังเพลินๆออกไปไม่ตบไฟอีกคันหลังเขามาจะถึงตัวอยู่แล้วเบรกกันไม่ทัน
ใช่ใช่ มันต้องระมัดระวังกันทุกอย่างนะครับบนทางหลวงเนี่ยครับนะฮะ
โอ้ นะคะ
ก็เป็นห่วงเป็นใยนะเพราะว่าเท่าที่ดู เข้าที่ดูนะส่วนใหญ่เนี่ย
ขับรถเร็วเกินอัตรากฎหมายกำหนดทั้งนั้นเลยพี่ป๋องสังเกตไหม
คือ ผมสังเกตดูนะคืออุบัติเหตุที่เกิดเนี่ยเกิดเพราะว่าคนไม่รู้จักขับรถช้า ซะส่วนใหญ่
คือไอ้
และทำให้เกิดอุบัติเหตุครับ
คันที่ช้ากว่าปกติใช่ไหม
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับคือจังหวะของการขับรถทางหลวงเนี่ยบางทีมันจะต้องมีจังหวะของความเร็วเข้าอยู่
ค่ะ เป็นยังไง ค่ะ
เนี่ยคือถ้าคนขับรถเนี่ยจะรู้จังหวะเขาอยู่ครับว่า
ใช่ คือถ้าคุณอารมณ์แบบว่าสุนทีคุณก็ชิดซ้ายตลอดเกาะซ้ายไปนะคุณอย่ามาซิ่งอยู่เลนขวาแล้ว80นี่โดนกันนะ
คุณอยู่ซ้ายเลยครับ คุณอยู่ซ้ายไป 80 100 มาอยู่ด้านขวาเนี่ยครับ
แล้วคนตามหลังมามันแบบโอ้โหเข้าใจนะคนมาคือมา 100 กว่ามาแล้วอะใช่ไหมความเร็วมา120มาแล้วแต่ไอ้80ยังน้อยน้องน้องแน่งอยู่แล้วมีบางคันนะเขาแซงกันไปแล้วแซงซ้ายออกไปยังไม่รู้ตัว
เข้าใจไหมฮะ ครับ นะฮะ ครับ ครับ ครับ
ก็ยังขับอยู่ขวา 80อันนี้อันตรายจริงๆนะต้องเตือน
ยังความอยู่ขวา ครับ แล้วก็บางท่านเนี่ยเวลายูเทิร์นเนี่ยครับ
นะ ค่ะ
ยูเทิร์นถนน4 เลน
โอ้
ยูเทิร์นเสร็จปุ๊บคุณเข้าซ้ายเลยครับจะไปเลนซ้ายเลยอย่างนี้นะโอ้โห
อยู่ โอ้ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วก็ตุ้มตุ้มตุ้ม
คุณรอดมาได้นี่ก็บุญแล้วนะ
มีนะมีพี่ที่รู้จักกันนี่นานแล้วนะเส้นใต้เขาบอกว่าคือจังหวะรถใหญ่มันไม่เห็นน่ะ
<laughs> นะฮะ อันตราย ครับ โอ้ไม่เห็นครับยิ่งรถ
โอ้มัน
ใหญ่รถ10 ล้อรถต่างๆเนี่ยต้องเห็นใจเขานะเพราะว่าบางทีเขาบรรทุกมาเยอะเนี่ยครับต้องให้ระยะเบรกเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ ระยะใช่ไหม ค่ะ
ระยะเบรกเขาเนี่ย
อันตรายอ่ะ
เขาเบรกไม่อยู่แล้วครับเบรกกระชั้นชิดเนี่ยไม่อยู่แล้ว
แล้วไปอะไรรู้ไหมไปสู้กับเขาอะยังไงเขารถใหญ่กว่าไอเรารถเล็กเนี่ยโอกาสเสี่ยงสูงมากนะ
โอ้โห มันจะไปเหลือเหรอครับ
ถูกไหมเละ
มันจะไปเหลือเหรอครับแล้วก็ตอนนี้เตือนไว้นิดนึง ดื่มในรถโดนจับเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือคนไม่ขับนะครับ
ใช่ไหมตกลง
ให้ถ้าดื่มในรถคุณโดนแน่ๆครับ
คือหนึ่ง
โดนทั้งคัน
แอลกอฮอล์ในรถเนี่ย
ครับ
ถ้าเอามาเปิดแล้วแบบว่าเจ้าที่เขาตรวจเจอว่าคุณดื่มสังสรรค์กันในรถในขณะที่บอกว่าคนขับไม่ได้ดื่มไอ้คนนั่งนี่ดื่ม
ถึงแม้คนขับไม่ได้ดื่ม โดนด้วย
ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้ครับกฎหมายออกมาแล้วครับ
เฉพาะช่วงเทศกาลหรือว่าตลอดไป
ตลอดครับตลอดเลยครับ
อ๋อตอนนี้ตลอดไปแล้วใช่ไหมคะ
ตลอดเลยครับ
ออกมาใช้แล้วนะ
ออกมาใช้แล้วครับออกมาใช้แล้วระวังด้วยแล้วกันนะครับ
นะแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะคือคุณถ้าคุณซื้อเอากลับไปกินที่บ้านไม่เป็นไรอยู่ท้ายรถ
ครับ ไปกินครับไปกินที่บ้านเถอะ
เพราะว่าส่วนใหญ่คนชอบแวะตามนี่ไงปั๊มนะ
นะฮะครับ เดี๋ยวนี้ปั๊มเขาก็ดีนะครับเขามีขาย
ไม่ค่อยมีขายเป็นเวลา
ครับแต่มีขายตามร้านป่ายาง
เดี๋ยวนะ <laughs> ในปั๊มมันมินิมาร์ทเนี่ยไม่มี
ในปั๊มไม่มีครับไม่มีไม่ขาย
แต่ไอ้ร้านที่อยู่ตรงทางออกเนี่ยปะยางเนี่ยเล็กๆเนี่ยไปขายก็เข้าใจ <laughs> นะเข้าใจหลีกเลี่ยงกันไปแต่ก็กฎหมายออกมาแล้ว
ก็ เข้าใจไหมครับ เข้าใจหลีกเลี่ยงกันไปนะครับ แต่ว่านะครับก็คือทั้งคนขับและคนที่นั่งไปด้วยนะครับก็
ค่ะ
อดหน่อยนะครับนะทำไมกลับไปดื่มที่บ้าน
แหมหรือว่า อีกนิดนึงก็จะถึงแล้วให้ถึงให้ปลอดภัย
อีกนิดนึงนะครับให้ถึงบ้านก่อนให้ถึงบ้านปลอดภัยก่อน
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือพวกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยชอบไงแหมสนุกสนานคือได้ดื่มแล้วมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
นะครับ อ๋อ มีความคึกคะนอง
คึกคะนองเกิดขึ้นมันอ่ะ
ชอบโชว์ไง โอ้นี่สาวๆมาสาวๆมานี่โอ้เยอะแว้นมาเต็มที่เลย
โชว์สาว นะ
ขับรถสวนทางมั่งอะไรมั่งต่างๆเนี่ย
ปื๊ดปาดปื๊ดปาดกัน
ขับรถสวนทางอีกระวังครับ ขับรถสวนย้อนสอนเนี่ย
เป็นไงล่ะ ตุ้ม
โอ้โห
เยอะนี่ช่วงนี้เทศกาลเยอะมากต้องระวังนะเราก็เป็นห่วง
อันนี้ก็ไม่เข้าใจใช่ ครับ
คือที่สำคัญเนี่ยพ่อแม่อยู่บ้านไม่ค่อยรู้เรื่องไอ้ลูกหลานออกไปเที่ยว
ครับ ครับ
ไปสาดน้ำสงกรานต์กันอันนี้ก็ต้องเตือนนะแหมไม่อยากคุยเรื่องการเกษตรเยอะวันนี้เป็นช่วงวันหยุดพี่ป๋องเอามาเตือนภัยกันในเรื่องของ
ครับ ครับ นั่นน่ะสิ สงกรานต์ดีกว่านะฮะ
สงกรานต์กันดีกว่าที่สำคัญนะคะการใส่เสื้อผ้าของน้องๆผู้หญิง
เป็นห่วงมาก โอ
ก็ต้องระมั้ดระวังนะถ้าใส่ลายๆดอกๆเหมือนป้าแบบนี้หน่อยก็จะปลอดภัยเพราะว่าหนุ่มๆมันจะไม่ค่อยอยากสาดแต่ถ้าน้องๆไปสายเดี่ยวอย่างเงี้ย
คือเข้าใจนะครับว่า โอเคว่าน้องๆนุ่งๆลูกๆหลานๆเนี่ยอยากจะโชว์นะผู้หญิงเนี่ยตามวัยอะนะ
ค่ะ กำลังเริ่มมีกำลังอยากโชว์
ตามวัย คือเรียกร้องความสนใจ เข้าใจนะฮะแต่ว่ามันก็ควรที่จะพอดีพอดีให้มันมิดชิดหน่อย
นะ ใช่ไหม
นะครับนะฮะ
นี่บางคนบางเจอบางปีนะเสื้อในตัวเดียวอะแล้วซ้อนแว้นอะโอ้โหมอไซค์แล้วก็มองเนี่ยแถวลาดพร้าวนี่เอง
ใช่ไหม อ่า อ่า อ๋อ
ก็นะก็โดนสาดกันไปแล้วน้องๆเขาก็ชอบเขาก็ไม่แคร์สื่อด้วยนะ
อันนั้นมัน ก็ชอบไง ชอบ วนหลายรอบมาวนหลายรอบโดนแป้งสองรอบยังไม่พอมาสองรอบที่สามอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> อ่ะวนกลับมา
เดี๋ยว ไอเรารถติดอยู่แล้วก็มองไอ้คันนี้ผ่านไปแล้วมันวนกลับมาผ่านไปอีกรอบหนึ่งยังอยู่เลยจริงๆถามว่าในฐานะเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
เออ ครับ
นะไว้ขนาดนี้แล้วผ่านสงกรานต์คงมาหลายปีแล้วเนาะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างอะตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันนะตอนนี้
คือ
มองกลับไปหน่อย
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะสำหรับการเล่นสงกรานต์ที่
ค่ะ
บางทีมันเกินเลย
ค่ะ
มันเกินเหตุไปเนี่ยก็คือถ้าเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยนะ
ค่ะ
บอกตรงก็จะด่าอยู่เหมือนกัน
บอกตรงบอกตรงขอใช้ภาษาวัยรุ่นเดี๋ยวเขาฟังไม่รู้เรื่องนะ
อ่า จะ บองตรง
ต้องบอกตรงหน่อยนะ
<laughs> นะฮะเพราะว่า อย่างการปะแป้งหรืออะไรเงี้ยโดยเฉพาะประเพณีทางเหนือเนี่ยทางเชียงใหม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้ปะแป้งแบบคุณทุกวันเนี่ยคุณอันนี้เขาเรียกว่าแตะอังแล้วเขาเรียกว่า
อ๋อ
แบบ
เนี่ยเขามาอย่างนี้มาอย่างนี้อย่างนี้เลยนะเวลาเขาปากกันอ่ะ
ลวนลามอ่ะ ลวนลามแล้วลวนลามแล้วนะครับนะฮะ
นะสมัยก่อนเขาแต๊ะใช่ไหมนิดเดียว
เขานิดเดียวครับผม เขาแทบจะไม่ถึงตัวเขา
เขาแทบจะไม่ถึงตัวเท่าไหร่ด้วยซ้ำ
นี่ครับเขาดีดเอาครับเนี่ยเอาดีดเอานี่เขาดีดผมน้ำมาดีดเอาดีดเอาแป้งเนี่ยดีดเอาฮะดีดเอา
พรมน้ำอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ให้ไปโดนหน้าโดนนั่นนิดหน่อย
ครับแค่นี้นิดหน่อยนะครับนะฮะใช่นะฮะใส่
นี่ก็ดีใจแล้ว สมัยนี้ไม่ได้จะไปเต็มมือเลย
แป้งใส่น้ำอบ
ค่ะ
หอมน้ำไทยอบไทยหรืออะไรต่างๆนะ
น้ำโอบงี้น้ำมันลงมันลิลอยกันไปก็หอมหอมนะพรมกันไปแล้วก็แอบจงแอบจีบกันก็เบาๆกันไป
น้ำอบ อ่า ครับแค่นี้ก็พอแล้วครับ นะฮะ ครับ
สมัยนี้เป็นไงล่ะโอ้โหมากันเป็นกะละมังเป็นขัน
สมัยนี้โอ้โห ครับ
แล้วมานี่พอล้างออกไปปุ๊บนี่รอยแดงเลยนะเพราะว่ามาแรงมากหยาดกลัวไม่ถึงไงกลัวไม่โดนก็ปุ๊บไปอย่างนี้ก็5
มา ใช่
นิ้วติดอยู่อย่างนี้เลยพี่ป๋อง
แล้วก็เรื่องของรู้ว่าร้อนครับ แต่ว่าน้ำแข็งเนี่ยนะครับ
โอ้ช่วงนี้
คือ บางทีเอาใส่ถังเล่นไง
ไอ้น้ำแข็งที่ใส่ถังเล่นเย็นเนี่ยยังไม่เท่าไหร่บางคนคือพอน้ำแข็งมันละลาย
อ่าฮะ ใส่ถุงไง มันก้อนเลยไง
แล้วเหลือก้อนเล็กแล้วตักนี่ไม่รู้อ่ะพี่ป๋องแล้วก็สาดไปอ่ะ
อ่า อ่า ครับ
ตู้มเลยนะหัวแตกกันก็มีนะ
ครับ ใช่ครับบวกกับความเร็วของรถนะครับนะฮะ
มันยังแข็งอยู่นะ นี่ผิดกฎหมายด้วยนะคุณไปทำร้ายเนี่ย
แล้วก็ ใช่ครับ
นะคะทำให้ผู้อื่นเขาได้รับบาดเจ็บขึ้นมาเดี๋ยวจะเป็นคดีความกันขึ้นมาในช่วงสงกรานต์
ก็ ใช่ ก็ขอให้เล่นด้วยความแบบ
ค่ะ
สนุกสนานพอสมควร
ค่ะ
ให้มันแบบ ให้มันสนุกอ่ะสนุกแบบว่า
ค่ะ
ด้วยความสบายใจอะนะด้วยความสบายใจรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีซะ
ค่ะ
นะครับ
หายากแล้วถ้าจะใส่ชุดธงชุดไทยนะสบงสบายแล้วก็ไปวัดแล้วก็ไปพรมอย่างพี่ป๋องบอกก็ดีนะจริงๆอยากเห็นภาพแบบนี้นะคะ
นะฮะ ครับ ครับแต่เขาก็มีการรณรงค์นะรณรงค์อย่างทาง
ค่ะ หลายจังหวัดเลย
หลายจังหวัดครับก็คือแทบจะทั่วประเทศแหละเขาก็มีการรณรงค์ในการที่จะเล่นแบบสุภาพเล่นแบบสงกรานต์แบบมีวัฒนธรรมจริงๆเพราะว่าบางทีคนต่างชาติเข้ามาเนี่ยนะครับเขา
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมาซึมซับวัฒนธรรมแบบไหนกันแน่
งงอะ
นะฮะ
ตกลงว่าเล่นแบบนี้ถูกต้องไหมจริงๆเขามาบ้านเราเนี่ยเชื่อไหมว่าเขาอยากเห็นความเป็นไทยจริงๆแต่ถามว่าณปัจจุบันนี้ความเป็นไทยอ่ะ
อ่า ใช่ครับ ครับ
หาได้จากที่ไหน
ครับ
แบบไหนที่เรียกว่าเอ้ย มาประเทศไทยแล้วแบบนี่คือไทยอ่ะไม่ใช่บอกว่ามาประเทศไทยต้องไปวัดพระแก้วแล้วอยู่แต่วัดแล้วใครจะไปเล่นกันในวัด นะคืออยากให้รู้สึกว่าภาพที่เขาเหยียบเข้ามาเนี่ยก้าวแรกที่ลงมาปุ๊บเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ก็เจอความเป็นไทยละไม่ใช่แบบว่าจากพนักงานจากชุดของอะไรนะการบินไทยอย่างเดียวที่แสดงความเป็นไทยแล้วอย่างอื่นล่ะแล้วคนบ้านเราล่ะ
ครับ ครับ ใช่ ครับ
นะพวกเราทั้งหลายล่ะลองกลับมาดูซิว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง
นั่นแหละสิครับ
สำหรับตรงนี้ในการต้อนรับอ่ะ
คือ ครับ
เริ่มต้นจากปีนี้ อย่างเงี้ยอ่ะต้อนรับเขาแบบไทยๆนะ
เขาบอกว่า ดูข่าวแล้วเขาบอกเชียงใหม่นี่ ที่พักเนี่ยเต็ม
ใส่
100% แล้วนะ
เต็มแน่นอนแหละ
คือเป็นเครื่องเช่าเหมาลำจากประเทศจีนมาเยอะ
เอ้าเหรอคะ
เหมาจากจีนมาลงที่เชียงใหม่เลย
ลงที่เชียงใหม่เลยนะคะ
ครับมาเที่ยวสงกรานต์โดยตรง
แล้วที่สำคัญเดี๋ยวคูเมืองเขาต้องปิด
นะครับ
รถจะเข้าไม่ได้แล้วมั้ย
โอ้โหปกติ
ทุกๆปีเขาเพราะว่าถ้ารถเข้าไปนี่ออกไม่ได้
คืออยากคือบ้านพี่เนี่ยอยู่ประตูเชียงใหม่
อ๋ออยู่ตรงประตูเชียงใหม่เลย
อยู่ใกล้ๆกับประตูเลย
<laughs> ค่ะเป็นไงพี่ป๋องเล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศ
คื อ ถนนเนี่ย
ค่ะ
รถเนี่ยมันติดตั้งแต่หน้าบ้านแล้วครับ มันติดตั้งแต่ปากซอยที่จะออกไปประตูเชียงใหม่เนี่ย มันติดอยู่ตรงนั้นเนี่ย
แล้วทำยังไงอ่ะ
ติดอยู่เป็นชั่วโมงอ่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นห่วงนะเชียงใหม่คือไปลำพูนเนาะน้องพิมพ์อยู่ลำพูนก็ใกล้ๆเชียงใหม่
ครับ ครับ
ไปไม่เคยได้เข้าเชียงใหม่เลยอ่ะไปวนอยู่รอบๆแล้วก็วนกลับ
คือมันไม่ไหวครับคือมันไปติดเนี่ยมันก็ติดอยู่ในคูรอบคูทั้งหมดไม่ว่ารอบในหรือรอบนอก
นั่นน่ะสิ เปลี่ยนอย่างนี้ได้ไหมอ่ะคือห้ามรถเข้าไปเลยปิดไปเลยอ่ะเหมือนถนนคนเดินอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งสามล้อเอาสามล้อมาบริการอย่างนี้แทนได้ไหม
นะครับ ก็ คือเขาก็พยายามที่จะรณรงค์แบบนั้นนะครับคือไม่ให้เอารถยนต์เข้าไป
ค่ะ ค่ะ
ไม่ให้รถยนต์เข้าไปทุกคนก็จะเดินที่จริงก็มันก็ดีนะฮะก็เดินเข้าไปเล่นน้ำอะไรกันในแถวคูเมืองแถวอะไรต่างๆนะฮะ
ให้เดินเข้าไปอ่ะ แต่มันเหนื่อย เส้นทางมันยาวมันเหนื่อย
มันก็เดินไกลพอสมควร <laughs> นะฮะครับ
มันก็เดินเหนื่อยกันไปอะนะก็เลือกเอาละกันนะคะในช่วงนี้ว่าใครอยากจะไปเที่ยวที่ไหน
นะฮะ
นะจะขึ้นเหนือล่องใต้ก็ไปอยู่
ก็มีถนนเยอะแยะนะถนนข้าวสารถนนข้าวเหนียวถนนข้าวอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะข้าวนึ่งข้าวอะไรต่างๆนะ
ค่ะ มีอะไรบ้างอะ ข้าวนึ่งมีไหม ข้าวหุงข้าวนึ่งข้าวสวย
มีหลายๆจังหวัดนะครับ
ไปกันดูแล้วกันแล้วก็เอาบรรยากาศมาฝากเราด้วย
แต่ก็อยาก ครับ
นะคะที่สำคัญเราสองคนก็อาจจะไปในช่วงคิดว่าถ้าเกิดไปต่างจังหวัดไม่ทันเนี่ยนะช่วงวันหยุด5วันสำหรับเรานี่มันน้อยนะพี่ป๋องอาจจะต้อง standby กันอยู่ตรงนี้
ครับ แป๊บเดียว ใช่ครับ
นะคะในภารกิจต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับ
ครับ ครับ
รายการคลายทุกข์ประชาชนเนี่ยก็จะหยุดแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์
ครับ
วันธรรมดานี้ก็ยังมีรายการอยู่
ครับ
นะคะบางทีไปเที่ยวแล้วก็กลับมาแล้วนึกถึงว่าเอ๊ะมีปัญหาเรื่องกฎหมาย
ครับ
นะคะก็โทรเข้ามาได้นะใน
สงสัยจะมีเยอะนะเรื่องกฎหมายนี้
เนี่ยเดี๋ยวคอยดูสิ
เพราะว่าอุบัติเหตุเยอะเกิดเหตุเยอะแน่
เราคอยดูนะคะเตือนเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะว่าใครที่เกิดอุบัติเหตุนะเดี๋ยวนี้เรามีโทรศัพท์มือถือนะหยิบขึ้นมาถ่ายรูป
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ถ่ายบรรยากาศเหตุที่เกิดเอาไว้ก่อนเพราะว่าเวลาที่เกิดเหตุพอแยกย้ายเนี่ยเราจะหาระยะกันไม่ได้เลยซึ่งอาจารย์โสพลเองเนี่ยท่านเตือนไว้เสมอ
ครับ ใช่ ใช่ ท่านก็ถูกต้องครับท่านเตือนตลอด
นะคะจะได้เอามาวิเคราะห์กันได้ว่ามุมไหนใครถูก
ครับ ใช่ครับ
นะมามุมนี้ท่านถูกหรือเปล่าไปมุมนี้หรือใครจะถูกใครจะผิด
ครับ
จะได้หาคนผิดได้เจอนะคะจะไม่ต้องนั่งเถียงกันตำรวจก็คงปวดหัว
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คดีก็ไม่จะเยอะหรือเปล่า
ครับ
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันคือศุกร์หน้านู้นเลย
ครับ
นะคะมาวิเคราะห์ว่าโอ้ในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่มีปัญหาเรื่องเกษตรนะ
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับเกษตรเนี่ยต้องถามพี่ป๋องเชียงใหม่เลยนะแฟนรายการ
ครับ
ที่รออยู่เดี๋ยวพี่ป๋องจะขึ้นเชียงใหม่
ครับ
ไปรอเจอที่บ้านแล้วกันบ้านอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แถวประตูเมืองเชียงใหม่นะไปหาเอาเองละกันส่วนอาจารย์โสพลก็นะหลายๆท่านก็รู้จักแล้ว
ครับ ครับ ไปที่บ้านท่านที่บ้านถนนหักนางรอง
นะไปง่าย ค่ะ
ครับรู้จักท่านหมดแหละครับ
อยู่ตรงอะไรหลังปั๊มเชลเห็นท่านบอก
หลังปั๊มเชลครับ
นะคะยังไม่เคยไปเหมือนกันนะคะไม่รู้จะแอบไปตอน
ครับ ครับ โอ้ยบ้านท่านนี้ร่มรื่นมากน้องพิม
สงกรานต์ เหรอคะเห็นท่านบอกว่าท่านปลูกแบบโอ้สารพัน
ร่มรื่นมาก ใช่ครับ
เรียกเหมือนจะเป็นนี่แล้วนะชาวสวนมีทั้งข้าว
มีข้าว
มีทั้งมัน
มีมันสำปะหลังมียางพารา
มียางพารา
มีพืชผักสวนครัว
ค่ะ
ข้าวโพด
ค่ะ
นะฮะมีไม้ผล
ค่ะ
นี่
โอ้เยอะนะ
เยอะ นะฮะมีบ่อเลี้ยงปลาท่านของที่บ้านท่าน
คือพูดง่ายๆถ้าท่านแบบว่าเบื่อกรุงเทพเนี่ยท่านกลับไปอยู่ที่บุรีรัมย์เนี่ยก็จะมีกินแบบว่าสบายๆอ่ะ
ครับ ครับ
มีข้าวมีกับข้าวไม่ต้องซื้อเลยแทบไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะที่สำคัญท่านก็ดูแลเห็นบอกว่า
<laughs> ครับ ครับ
คุณแม่ภรรยาท่านก็โอ้ดูแลเองเลยใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆของบริษัทเม็กซิโกเขา
ครับ ครับ
นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์พวกอาหารเสริมของพืชผักพืชปุ๋ยเปยนะคะ
อาหารต่างๆอาหารเสริมต่างๆนะครับ ครับ ครับ
ท่านชอบตัวไหนว่าใส่ปิ๊ง
ใส่ปิ๊ง
นะแอบประชาสัมพันธ์ให้เพราะท่านชอบใช้มากเลยใส่ปิ๊งแล้วก็ชัวร์
ตัวนี้ดีมาก ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือขาดไม่ได้
ครับ
นะคะก็ไปเลือกดูละกันใครอยากได้อะไรเนี่ยไปถามพี่ป๋องหลังไมค์
ครับ
นะคะเราหยิบมาฝากประชาสัมพันธ์ให้ละกันนะมีลูกทุ่งชัวร์มีตรึม
ตรึมนะฮะใส่ปิ๊งบิ๊กเอ็มแซงคิว
นะใส่ปิ๊ง นะคะแต่ละอย่างก็จะเหมาะกับพืชผัก
ครับ แต่ละตัวครับแต่ละชนิดไปครับ
แต่ละตัวนะคะวิธีการใช้วิธีอะไรก็ลองดูละกันก็ไปซื้อได้ตามธกส.
ครับ ก็ตัวแทนจำหน่ายนะฮะตัวแทนจำหน่ายในแต่ละอำเภอ
หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ค่ะ
นะฮะที่ท่านอยู่แหละนะฮะไปติดต่อได้นะครับ
นะคะหาได้ถ้าหาซื้อไม่ได้ก็โทรมาฟ้องพี่ป๋องทำไมโอ๊ยไม่เห็นมีเลย
ครับ
นะจะหาซื้อที่ไหนอย่างนี้
ครับผม
นะคะถ้าไม่เจอก็จะโทษน้องพิมพ์นะประชาสัมพันธ์ให้แล้วท่านต้องไปหา
<laughs> ครับผม
ค่ะ
นะฮะ
ยังเหลือเวลาไว้ทีมงานเช็คเวลาให้หน่อยนะถ้ายังเหลือเวลาขอนิดนึงละกันพี่ป๋องให้เทคนิคในเรื่องของการ
ครับ
ปักชำในขวดนิดนึงว่ามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมเป็นเทคนิคที่จะนั่นนะคะ
อ๋อ คือการปักชำ <laughs> ในขวดเนี่ย
สั้นๆที่จริงเขาใช้กันยังไงอ่ะมันต่างกันไหมอ่ะ
ครับ คือก็เหมือนกับเอาตัดโกศลมาชำตัดไอ
อ๋อ
กิ่งอะไรอ่ะกิ่งต่างๆเพราะว่า
ค่ะ เขายังนิยมกันอยู่เหรอแบบเนี้ย ปักชำในขวด
ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้
หรือเป็น นวัตกรรม
ประดับบ้านเล็กๆน้อยๆในเงี้ยครับส่วนใหญ่ไม่ได้ทำเป็น
อ๋ออันนี้เหมาะคนอยู่คอน โดป่ะ
ไม่ได้ทำเป็นแบบว่าเป็นเศรษฐกิจจริงๆจังๆอะไรครับนะฮะ
อ่า ค่ะ ใช่ไหมแต่ว่าคือถ้าเราอยากจะทำเล็กๆน้อยๆในบ้านเราก็ใช้ได้วิธีการปักชำในขวด
นะครับ ทีนี้เพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะของ
ค่ะ
พวกไม้ตัดดอกไม้ตัดใบมากกว่าไม่ใช่ไม้ตัดดอกนะครับไม้ตัดใบมากกว่า
พวกกลุ่มตระกูลไหนคะพี่ป๋องที่เป็นประเภทอย่างเงี้ย
กลุ่มพวกโกศลเนี่ยในที่เราต
ไอัใบแดงๆ
ดตั้งแต่เล็กๆอ่ะ
ไออ๋อ ไอต้นใบแดงใบอะไรที่แต่งบ้าน
ใบ ต้นโกศลต้นอะไรอ่ะ
ที่เขาจะวาสนาช่องต้นอะไรที่มันมีชื่อที่เขาเรียกว่าชื่อดีๆอ่ะอย่างนั้นหรือเปล่า
ต้น ไผ่จีนไผ่กวนอิมอะไรอย่างเงี้ยได้นะฮะพวกนี้พวกที่
กวนอิมเหรอไผ่จีนกวนอิมเล็กๆ ค่ะ
สามารถที่จะ อยู่ในน้ำได้นะครับแล้วก็
อ๋อเป็นพืชน้ำ
วิธีการ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นพืชน้ำครับแต่ว่าหมายถึงว่าเวลาการปักชำก็หมายถึงว่าเวลาเขาต้องการให้มันแตกรากอย่างเงี้ย
ไม่ใช่หรออ๋อ ยังไงอ่ะ ค่ะ
ให้มันแตกรากก่อนที่จะเอาไปปลูก
ก็ไปแช่น้ำให้มันรากมันออกมาในอ๋อ
ก็ไปแช่น้ำ รากมันก็แตกออกมานะครับอย่างนี้จะตามไปต้นนะฮะก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการทำเพื่อเศรษฐกิจ
นะคะ ค่ะ
นะฮะเป็นการทำเล่นๆคือถ้าเป็นเด็กๆก็เอาไว้ทดลองวิทยาศาสตร์
เล่นๆชิลๆ ประมาณนั้นเลยนะคะน้องๆเอามาฝากน้องๆในช่วงวันหยุดละกันไปลองทำกันดูทำไม่ได้ก็โทรหาพี่ป๋องละกัน
ครับ ครับ ครับ
<laughs> วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเที่ยวกันก็ให้สนุกเอาพอควรนะสำหรับในช่วงปีใหม่สงกรานต์ไทยของเรานะคะก่อนจากการวันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายการเราพี่ป๋อง
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน แล้วก็ทีมงานคลายทุกข์ประชาชนนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่นะคะเปิดงานมาเลยแล้วกันวันจันทร์
ครับ วันจันทร์นะครับ
เจอกันอีกทีนึงนะคะอาจจะเป็นเทปนะวันจันทร์ขอเป็นเทปแล้วกันแล้วก็มาเจอกันสดๆอีกทีหนึ่งวันศุกร์กับพี่ป๋องนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ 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 ครับสวัสดีครับ
สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม